เจ็ดจุดแปดแปดเจ็ดจุดแปดแปด
เหรอ
เจ็ดจุด
ลองดู
แปดแปดนานได้ละ
ถูกด้วย
เอาได้เลย
ซีล ready วิ่งเร็ววิ่งเข้ามา
เสียงแม่งโคตรน่ากลัว
Oh, one last bit of info.
นั่ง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 
Once you arrive at the ring, just follow the instructions.
นั่ง นั่งนั่งเร็วนั่งนั่งนั่ง
Good luck, guys.
วีดมึงมาวีดวีด
เอา
เอาเว้ย
วีด
เฮ้ยเข้ามา
สวีทเลยสวีททำไมไม่มาด้วยวะเนะ
วีด
สวีท
เฮ้ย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 
อะไรวะน่ะ
ชั่วโมงนึงนี่ยังไม่ทำอะไรเลย
สวีดอะ
มาด้วยกับเขาวะเนี่ย
แล้วกูมาได้ไงอีกเนี่ย
ได้ไง
Consider มึงมาได้ยังไงวะ มึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ย
กูมาได้ยังไงอะดิ นั่นแหละคือประเด็นกูมาได้ยังไง
กลับและคูนซิตี้อยู่เลยนะ
มึงมาจากไหนวะ
แล้วเออได้เหมือนแล้วโคซิตี้อ่ะ
มึงกลับแล้วกูไปตีกูเลยนะ
ไอ้เหี้ยแล้ว
เขาตายเลย
แล้วแถมแต่งตัวไม่โคตรเบื่อแน่โคตรโคตรเข้าเลย
มึงลอย มึงลอยกลับแล้วกูไปตีมันเลยนะไอ้เหี้ย
แล้ว
มึงลอยกลับแล้ว
โคซิตี้
ได้ โอเค
กูไปตีมันเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยกลับไปเลย
ออกไป
เออ
ไอ้
แม่งมาได้ไงวะ